เรามาดูตัวอย่างที่สองนะคะ จงเขียนสมการไอออนิกและสมการไอออนิกสุทธิพร้อมดุลสมการ ตัวอย่างนี้จะงงๆสักนิดสักนิดนึงนะคะ เพราะว่าสมการมันจะไม่ดุลเลยเหมือนในตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ อ่าทีนี้ก่อนอื่นเราจะต้องวิเคราะห์ก่อนว่าเกลือที่เขาให้มาเนี่ย แตกตัวไหม ซี เอ อยู่ในหมู่ที่สองประจุเป็นบวกสอง ซี เอ็น หนึ่งลบไซยาไนด์อันนี้มีประจุเป็นลบหนึ่งนะคะ มีไอออนที่มีประจุลบหนึ่งเป็นองค์ประกอบอยู่ เพราะฉะนั้นเกลือตัวนี้ละลายน้ำได้ แล้วก็แตกตัวเป็นไอออนได้ ดังนั้นในสมการไอออนิก เกลือตัวนี้จะเขียนในรูปไอออนบวกไอออนลบ แคลเซียมหมู่สองประจุสองบวกเป็น ซี เอ สองบวก aqueous ซี เอ็น ลบไซยาไนด์เพราะฉะนั้นตัวนี้เขียนเป็น ซี เอ็น ลบไซยาไนด์ เลขนอกวงเล็บคือเลขสองบอกจำนวนกลุ่มของไซยาไนด์ว่ามีสองกลุ่ม เขียนเลขสองตรงนี้นะคะ เราเขียนการแตกตัวได้ถูกต้องไหม ตรวจเช็คประจุ บวกสอง สองคูณลบหนึ่งเป็นลบสองถูกต้อง เกลือตัวแรกเขียนการแตกตัวได้ถูกต้องนะคะ ต่อไปมาดูเกลือตัวที่สองเช็คประจุ เอ็น เอช สี่ บวกแอมโมเนียม อ่ะประจุหนึ่งบวกนะคะ พี โอ สี่ สามลบฟอสเฟตตัวนี้มีประจุเป็นสามลบนะคะ พอมันมีประจุเป็นบวกหนึ่งมีบวกหนึ่งหรือลบหนึ่งอย่างใดอย่างหนึ่งหรือทั้งสองอย่าง แปลว่าเกลือตัวนี้ละลายน้ำได้ดี เพราะฉะนั้นเวลาเราเขียนสมการไอออนิกนะคะ เกลือตัวนี้จะเขียนในรูปไอออนบวกและไอออน ลบ โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นไอออนบวกตัวแรกคือ เอ็น เอช สี่ บวก เอ็น เอช สี่ บวก โอเคนะคะ อ่ะเขียนในวงเล็บทุกอย่าง เลขสามตัวนี้คือจำนวนกลุ่ม บอกให้ทราบว่ามีแอมโมเนียมอยู่กี่กลุ่มคะสามกลุ่ม อ่ะไอออนลบ พี โอ สี่ สามลบฟอสเฟต เลขสี่เขียนเลขห้อยเหมือนเดิมนะคะ พี โอ สี่ พี โอ สี่ สามลบฟอสเฟตมีหนึ่งกลุ่ม แต่แอมโมเนียมมีสามกลุ่ม นะคะอันนี้ไม่มีวงเล็บแปลว่ามีหนึ่งกลุ่ม ตัวเลขสัมประสิทธิ์เป็นเลขหนึ่ง เช็คประจุว่าเราเขียน การแตกตัวถูกต้องไหมสามคูณบวกหนึ่งเป็นบวกสาม บวกสามกับลบสาม สมการการแตกตัวถูกต้องนะคะ ต่อไป เรามาวิเคราะห์ว่าถ้าเรานำสารละลายแคลเซียมไซยาไนด์ซึ่งเป็นของเหลวใสไม่มีสี ผสมกับสารละลายแอมโมเนียมฟอสเฟตซึ่งเป็นของเหลวใสไม่มีสีเข้าด้วยกัน การรวมกันระหว่างสารละลายสองชนิดนี้เกิดปฏิกิริยาไหม เราก็ต้องวิเคราะห์ว่ามันมีสารใหม่เกิดขึ้นไหมนั่นก็คือมีตะกอนเกิดขึ้นไหมนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นประเด็นต่อไปเราจะมาวิเคราะห์ตะกอน ตะกอนคืออะไรตะกอนก็คือของแข็งที่ไม่ละลายน้ำ เป็นสารที่มีสถานะเป็นของแข็งที่ไม่ละลายน้ำนะคะสารประกอบไอออนิกที่ไม่ละลายน้ำจะเป็นการรวมระหว่างไอออนที่มีประจุบวกสองหรือบวกสามกับลบสองหรือลบสามนะคะเพราะฉะนั้นเราสนใจที่แคลเซียมซึ่งมีประจุบวกสอง แคลเซียมซึ่งมีประจุบวกสองจะมา สร้างพันธะใหม่กับใครกับตัวนี้ค่ะมีประจุเป็นสามลบ ประจุบวกสองรวมกับสามลบ นะคะ ประจุมันไม่เท่ากันถ้าไม่เท่ากันสูตรของสารประกอบไอออนิกจะเกิดจากการไขว้ประจุเลขสองตรงนี้จะบอกจำนวนกลุ่มของฟอสเฟตไอออนและจำนวนสามลบประจุตรงนี้บอกจำนวนแคลเซียมไอออน ดังนั้นสูตรของตะกอนจึงมีสูตรเป็น ซี เอ ห้อยสามวงเล็บ พี โอ ห้อยสี่ห้อยสอง นะคะแคลเซียมฟอสเฟตเป็นตะกอนสีขาวที่เกิดขึ้น นั่นก็คือจากการวิเคราะห์ตรงนี้นะคะจากการวิเคราะห์ไอออนตรงนี้และวิเคราะห์ตะกอนเนี่ยเราก็จะพบว่าเมื่อเรานำของเหลวใสไม่มีสีก็คือสารละลายแคลเซียมไซยาไนด์เอามาผสมกับสารละลายแอมโมเนียมฟอสเฟตซึ่งเป็นของเหลวใสไม่มีสีทั้งคู่เมื่อผสมกันแล้วจะมีตะกอนสีขาวก็คือตะกอนของแคลเซียมฟอสเฟตเกิดขึ้น นะคะ ดังนั้นการผสมระหว่างสารละลายสองชนิดนี้จึงเกิดปฏิกิริยาเคมีเพราะมีสารใหม่ก็คือตะกอนสีขาวตรงนี้เกิดขึ้นนะคะผลิตภัณฑ์ตัวแรกที่เป็นตะกอนคือตะกอนของแคลเซียมฟอสเฟต ทีนี้ในบีกเกอร์ที่เราเทผสมกันเนี่ยมีอะไรเหลืออยู่ก็จะมีใครเหลืออยู่คะมีแอมโมเนียมไอออนกี่ไอออนคะสามไอออนแล้วก็มีไซยาไนด์ไอออนกี่ไอออนคะสองไอออนนะคะอ่าแอมโมเนียมกับไซยาไนด์ประจุบวกหนึ่งกับลบหนึ่งละลายน้ำแตกตัวได้เนาะเพราะฉะนั้นก็จะอยู่ในรูปที่เป็นไอออนบวกไอออนลบ เราก็ได้สมการไอออนิกเรียบร้อยแล้วนะคะแต่สมการไอออนิกนี้ยังไม่ ดุล ตรงนี้แหละค่ะจะทำให้ลูกๆปวดหัว ฟังดีๆนะคะ ต่อไปเราจะดุลสมการไอออนิกตรงนี้นะคะแม่ครูก็จะให้ดูที่สูตรของตะกอนตรงนี้เลย คำว่าสมการที่ดุลคือธาตุชนิดเดียวกันฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาเท่ากันประจุสุทธิฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาต้องเท่ากันด้วยนะคะแม่ครูจะดุลแคลเซียมก่อน อ่ะ อันนี้ลูกศรนะคะฝั่งซ้ายคือฝั่งซ้ายของลูกศรฝั่งขวาของลูกศรจะอยู่กลุ่มนี้นะคะแคลเซียมฝั่งซ้ายมีอยู่หนึ่ง มีอยู่หนึ่ง แคลเซียมฝั่งขวาคือตรงนี้มีอยู่เท่าไหร่คะเลขห้อยคือเลขสามเนาะมีอยู่สามไม่เท่าค่ะ จะทำให้เท่ากันโดยหนึ่งคูณอะไรได้สาม หนึ่งคูณสามได้สามอ่ะเราก็เอาเลขสามตรงเนี้ยเลขสามตรงนี้มาวางข้างหน้าเป็นสัมประสิทธิ์ที่มาวางข้างหน้าแคลเซียมไอออน นะคะ ดุลสมการนะคะเอาสามวางข้างหน้านะ แคลเซียมไอออนตัวนี้ได้มาจากการแตกตัวของเกลือแคลเซียมไซยาไนด์ นั่นแสดงว่าถ้าแคลเซียมไซยาไนด์หนึ่งโมลมันจะแตกตัวให้อีตัวนี้หนึ่งโมลแต่ถ้ามันแตกตัวให้แคลเซียมไอออนสามโมลแสดงว่ามันต้องใช้เกลือแคลเซียมไซยาไนด์ถึง สามโมล ถึงสามโมลนะคะ ทีนี้ถ้าใช้แคลเซียมไซยาไนด์หนึ่งโมลมันจะให้ไซยาไนด์ไอออนสองโมลนะคะแต่ถ้าใช้แคลเซียมไซยาไนด์สามโมลมันก็จะให้ไซยาไนด์ไอออนตรงนี้เท่ากับ เท่าไหร่คะสามคูณสองเพราะฉะนั้นตัวเลขตัวนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นเลข หกโมล เพราะมันเกิดจากการแตกตัวของแคลเซียมไซยาไนด์สามโมลสาม สองเป็นหก สาม หนึ่งเป็นสามแคลเซียมไอออนสามโมลสาม สองเป็นหกไซยาไนด์ไอออนหกโมล นะคะ อ่าปึ๊บ ไซยาไนด์ที่ฝั่งผลิตภัณฑ์ก็เป็นหกโมลด้วย เราดุลไปทีละไอออน ดุลไอออนบวกเสร็จแล้วเรามาดุลไอออนลบจากเกลือ ที่ไม่ละลายน้ำตรงนี้นะคะคือฟอสเฟต ฟอสเฟตในตะกอนตัวนี้มีจำนวนเท่าไหร่สอง ฝั่งซ้ายนะคะฝั่งขวามีฟอสเฟตอยู่กี่ไอออน ฝั่งขวามีฟอสเฟตอยู่หนึ่ง ฝั่ง ขอโทษค่ะฝั่งซ้ายมีฟอสเฟตอยู่หนึ่งตัวเลขข้างหน้าตรงนี้นะคะหนึ่งฝั่งขวามีฟอสเฟตอยู่เท่าไหร่คะฝั่งขวามีฟอสเฟตอยู่สองทำให้เท่ากัน หนึ่งคูณอะไรได้สอง หนึ่งคูณสองได้เท่ากับสองโอเค ดุลฟอสเฟตปึ๊บ แสดงว่า ฝั่งสารเบื้องต้นนะคะเราจะดูที่ฝั่งซ้ายก่อนแสดงว่าเราจะต้องใช้ฟอสเฟตไอออนถึงกี่โมลคะสองโมลไอออนนะคะ ฟอสเฟตมาจากการแตกตัวของใครมาจากการแตกตัวของแอมโมเนียมฟอสเฟต มาจากการแตกตัวของแอมโมเนียมฟอสเฟตนะคะ ถ้ามันมาจากการแตกตัวของแอมโมเนียมฟอสเฟตแอมโมเนียมฟอสเฟตหนึ่งโมลจะแตกตัวให้ฟอสเฟตหนึ่งโมลถ้าแตกตัวให้ฟอสเฟตสองโมลแสดงว่ามันต้องใช้แอมโมเนียมฟอสเฟตถึงสองโมล ทันนะคะ ในผลึกตัวนี้ในสารประกอบสารละลายตัวนี้นะคะ แอมโมเนียมฟอสเฟตสองโมลแตกตัวให้ฟอสเฟตสองโมลถ้าแอมโมเนียมฟอสเฟตหนึ่งโมลหนึ่งโมลเอาเลขสองหายไปกันนะหนึ่งโมลมันจะแตกตัวให้แอมโมเนียมสามโมลสามคือตรงนี้นะคะ แต่ถ้าแอมโมเนียมฟอสเฟตสองโมลมันก็จะแตกตัวให้แอมโมเนียมไอออนกี่โมลคะ กี่โมลคะสามคูณสองโมลเป็นเท่าไหร่คะเป็นหกโมลเอาใหม่นะคะ ตรงนี้เลขข้างหน้าตรงนี้คือสองโมลนะคะ ในการรวมกันระหว่างของเหลวใสสองชนิดนี้ใช้แอมโมเนียมฟอสเฟตสองโมล แอมโมเนียมฟอสเฟตสองโมลก็จะแตกตัวให้แอมโมเนียมไอออนสองคูณสามเป็นหกโมล นะคะแตกตัวให้ฟอสเฟตอันนี้มีหนึ่งกลุ่มเพราะไม่มีวงเล็บนะคะก็จะให้ฟอสเฟตกี่โมลคะสองโมล โอเคนะคะสองโมล ทีนี้ เราก็ดุลสมการต่อนะคะแอมโมเนียมมีกี่โมลหกโมลเพราะฉะนั้นตัวเลขตัวนี้ก็เปลี่ยนเลขเป็นเลขหก ฟอสเฟต อ่าตรงนี้เรียบร้อยละ สมการนี้น่าจะดุลเรียบร้อยละ นะคะแต่ชัวร์หรือไม่ชัวร์ชัวร์หรือมั่วนิ่มเราเช็คประจุ ไล่ไปทีละจุด ตัวแรกไอออนแรกแคลเซียมไอออนสามคูณสอง สามคูณบวกสองเป็นบวกหกตรงนี้มีประจุรวมเป็นบวกหก ตรงนี้ไซยาไนด์ไอออนล่ะคะหนึ่งไอออนมีประจุหนึ่งลบหกไอออนหกคูณลบหนึ่งเป็นลบหกตรงไซยาไนด์นะคะ มาดูตรงแอมโมเนียมแอมโมเนียม หนึ่งไอออนมีประจุบวกหนึ่งแต่มีกี่ไอออนคะหก หกคูณบวกหนึ่งเป็นบวกหกตรงนี้เป็นบวกหกนะคะ ฟอสเฟต หนึ่งไอออนเป็นลบสามนะคะสองคูณลบสามเป็นลบหก ฝั่งซ้ายประจุสุทธิบวกหกลบหกบวกหกลบหกเป็น ศูนย์ ทีนี้เรามาดูฝั่งขวาเท่ากับฝั่งขวาไหม ฝั่งขวาสารตัวแรกผลิตภัณฑ์ตัวแรกคือ ตะกอนสีขาวตรงนี้นะคะเป็นผลึกเพราะฉะนั้น ประจุเป็นศูนย์ ถ้าอยู่ในรูปโมเลกุลหรือผลึกนะคะมีประจุสุทธิเป็นศูนย์ ส่วนแอมโมเนียมตัวนี้มีประจุบวกหนึ่งมีหกไอออนหกคูณบวกหนึ่งเป็นบวกหก ไซยาไนด์มีประจุเป็นลบหนึ่งมีหกไอออนหกคูณลบหนึ่งเป็นลบหกเพราะฉะนั้นสุทธิเป็นศูนย์ประจุสุทธิฝั่งซ้ายเป็นศูนย์ประจุสุทธิฝั่งขวาเป็นศูนย์นั่นแสดงว่าสมการไอออนิกตรงนี้ดุลเรียบร้อยแล้ว โอเคนะคะพอสมการไอออนิกสุทธิดุลเรียบร้อยแล้วอ่ะโทษทีสมการไอออนิกดุลเรียบร้อยแล้วเราก็สามารถที่จะมาเขียนสมการไอออนิกสุทธิได้อย่างถูกต้อง เพราะมันจะเกิดจากการรวมกันของสมการไอออนิก ตามหลักพีชคณิต นะคะ อ่ะตะกอนคือแคลเซียมฟอสเฟตนะคะมีแอมโมเนียมกับไซยาไนด์ไอออนที่ยังอยู่ในรูปไอออนนะคะเพราะฉะนั้นอ่าไซยาไนด์มีหก ไซยาไนด์ฝั่ง ขวามีหกเท่ากันหักล้างกันไป หน้าตาเหมือนกันนะคะ ซี เอ็น ลบจำนวนเท่ากันหักล้างกันไป แอมโมเนียมหก แอมโมเนียมตัวนี้เท่ากับหกก็หักล้างกันไป เพราะฉะนั้นฝั่งซ้ายก็จะเหลือ แคลเซียมกี่บวกคะสองบวกกับใครคะ ฟอสเฟต อ่ะ ใช้สาม สามโมลนะคะ บวกกับฟอสเฟตกี่โมลคะ สองโมลได้เป็น ตะกอนสีขาวแคลเซียมฟอสเฟตตรงนี้คือสมการไอออนิกสุทธิ ถ้าลูกๆดูสองตัวอย่างนี้แล้วสามารถที่จะทำแบบฝึกหัดได้เลยทุกข้อแสดงว่าลูกๆลูกๆนี่สุดยอดมากเลย เยี่ยมเก่งที่สุดเลยนะคะฟังหลายๆรอบนิดนึงแล้วค่อยๆแกะค่อยๆทำไปนะคะอาจจะยากนิดนึงแต่ถ้าเป็นข้อสังเกตง่ายๆถ้าเขาไม่ให้เขียนสมการไอออนิกแต่ถ้าเขาถามหาสมการไอออนิกสุทธิเลยสมการไอออนิกสุทธิคืออะไรสมการไอออนิกสุทธิในประเด็นนี้นะคะเฉพาะประเด็นนี้นะคะเป็นการเขียนการรวมกันของไอออนที่เกิดเป็นตะกอนเช่นในข้อสองนี้การรวมกันระหว่างสารละลายแคลเซียมไซยาไนด์กับแอมโมเนียมฟอสเฟตนะคะมีตะกอนเกิดขึ้นไหมตะกอนที่เกิดขึ้นก็จะเป็น การรวมกันระหว่างไอออนที่มีประจุสองบวกหรือสามบวกกับไอออนที่มีประจุสองลบหรือสามลบ ในที่นี้ก็จะเป็นแคลเซียมซึ่งมีประจุสองบวกกับฟอสเฟตซึ่งมีประจุสามลบ เกิดเป็นตะกอนของแคลเซียมฟอสเฟต ดังนั้นในการเขียนสมการไอออนิกสุทธิเราก็จะเขียนแคลเซียมสองบวกบวกกับฟอสเฟตกี่ลบคะสามลบ เกิดเป็นตะกอนของแคลเซียมฟอสเฟตตรงนี้ แล้วเราก็ดุลสมการแบบนี้จะง่ายกว่านะคะ แล้วเราค่อยดุลสมการเพราะมันมีแคลเซียมกี่ไอออนคะสามไอออน เขียนเลขสามตรงนี้ ใช้ฟอสเฟตกี่ไอออนสองไอออน เขียนฟอสเฟต เขียนเลขสองตัวนี้จบ